บอกอะไรครับนะคะเอาเร็วๆน้องบ่าวเร็วๆนั่นละก็บอกแน่นั่นละบอกให้แน่ เออบอกให้แน่บอกเพิ่นจะได้เพิ่นก็บ่โหซานี่ บ่าวอีสานน่าจะเข้าไปแชร์หรือเปล่านะคะพี่มาลีใช่ใช่จะให้ พี่ชายเธอไปจัดการมาให้เนี่ยเขาไม่ยอมไปเนี่ย เขาไม่ยอมไปเลย จะแบบว่าจะคลายเส้นซะหน่อยนะ ทีนี้เลยพี่ตุ้ยมันเป็นแนวคลายเส้นสักนิดนึงเลย ไป ใช่ไหมน้องบ่าว พอกินแล้วมันก็นอนหลับสบายเนาะ พี่บ่าวแกน่าจะเข้าไปแชร์พี่มาลี ไปเถอะพี่ตุ้ย นี่ไงนั่งอยู่นี่ฮะนะ บอกให้แน่ โตดแน่ ลายมือละเด้ พี่ตุ้ย เขาทำไอ้ ที่กั้นหมาอยู่เมื่อคืนนี้ก็หมาเข้าไปนอนในแปลงผัก หมาเข้าไปนอนในแปลงผักเขา เป๊ปซี่กลัวไหมเป๊ปซี่เป๊ปซี่ไง มีไฟยังดีหน่อย นี่ละยาดีประจำบ้านแม่นบ่ผ่อนคลายเนาะอีหลีบ่เครียดน้ำได้น้องบ่าวแม่นบ่
เข้าทางกันได้คักเนาะ
บ่เครียด
โทรศัพท์จะตกหน้าจอใส่หินเนี่ยนะแตกด้วยนะ
เป็ นได้มื้อนี้เป็นได้เป็นได้ได้กินย่างตามบักฮุงอ่ะ
หาเรื่องเรื่อง
ฮะ ได้กินย่างตามบักฮุงเป็นได้ได้น้องไผ่อยู่ไสน้องไผ่ น้องสะใภ้อยู่ไหนน้องสะใภ้อ่ะ
บ่ายขึ้นมาไล่คู่กัน ขึ้นหน้าจอคู่กันแล้ว
ทำอะไรนี่ โอ้ยเพิ่นน่ะเฮ็ดแปลงผักเพิ่นน่ะละหมามันเข้าไปนอนเพิ่นหาแนวกันแปลงผักบ่ให้หมามันเข้าไปหมามึงว่ามึง เมื่อคืนนี้หมาเข้าไปนอนในแปลงผักเลยอะ ในกระถางผักเลย สบายมาเลย
เย็นแล้ว
การไว้ยังไงมันก็เข้าแท็กซี่มันจะเข้า มันมีวิธีเข้าของมันอยู่มนไปตะพื้ตะพื้แล้ว ที่นอนมีเยอะแยะ ร้องเพลง อารมณ์ดีแล้วบ่ ฮะ อารมณ์ดีแล้วบ่ โอ้บุญนะบุญนะบุญนะ บุญนะ โอ้ยยุงยุงยุง กัดเจ็บแสบมากเลยนะเนี่ย กัดเจ็บแสบมากเลยพี่มารีส่งหัวใจกอดๆมาให้ขอบคุณค่ะ
ไปนั่งคุยกันไป
โอ้ยสั้น
จ่าเอ๋ เอา ผมมาหายหมดเลยบัดทีนี้เซ็ตเลยบัดทีนี้ หายหมดแล้ว
ปล่อยไฮไลท์ด้วยดิยังไม่ได้ปล่อยไฮไลท์เลย
โอ้ยไล่ก็จะ